มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บวิริยะพูดแล้วหลังเห็นคลิปลุงพลล้อเลียนค่ะ เรียกได้ว่าสังคมกำลังตั้งข้อสงสัยแล้วก็สังเกตกรณีนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล กับนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะคะ ได้รับเชิญให้ร่วมขบวนแห่พระสุวรรณแสน หรือว่าหลวงพ่อองค์แสน ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร โดยมีขบวนแห่อัญเชิญพระสุวรรณแสน โดยประดิษฐานที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารค่ะ โดยลุงพลแต่งกายแบบขอมโบราณใส่เสื้อขาวด้านใน ส่วนศีรษะนะคะสวมมงกุฎสูง ทางด้านป้าแตนแต่งกายเป็นนางปทุมวดี ใส่เสื้อผ้าไทยสวมมงกุฎชฎาตามแบบของเจ้าเมืองสกลนครโบราณ เดินถวายเครื่องสักการะพระธาตุเชิงชุมค่ะ ก่อนขบวนจะเริ่มเดินนะคะลุงพลได้ผ่อนคลาย โดยจำลองการเดินแบบที่พี่อุ๊บวิริยะเคยสอนเอาไว้ ให้กลุ่มยูทูบเบอร์ได้ดูนะคะ ระบุว่าอย่าเดินแบบนี้เดี๋ยวเหมือนคนนั้น กระทั่งชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นการล้อเลียนหรือไม่ค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 28 ธันวาคม 63 พี่อุ๊บระบุว่า ตนได้ดูคลิปแล้วความรู้สึกก็คือสะเทือนใจ ดูแล้วก็นึกถึงตัวเองเลยว่านี่มันเรานี่หว่า ก็รู้สึกว่าทำไมต้องเดินแบบนี้ แต่ก่อนเราเคยรักกันใช่ไหม แต่ตอนหลังเราก็ห่างกัน พอไม่รักกันแล้วทำแบบนี้มันเท่ากับว่าล้อเลียนกัน เหยียดสภาพเพศบูลลี่กัน ซึ่งไม่สมควรที่จะทำนะคะ ถ้าเกิดสนิทกันก็ทำได้ เพราะว่าตนเป็นคนของประชาชน เป็นคนของสาธารณชน ทุกคนสามารถที่จะล้อเลียนได้ เพราะว่ารายการต่างๆเอาไปล้อเลียนกันก็ไม่โกรธไม่อะไรค่ะ แต่พอมาเคสนี้รู้สึกมันไม่ดีไม่งาม แล้วมันก็มีตัวแบบว่านายว่าขี้ข้าพลอย มันมีตัวสนับสนุนด้วย เอ๊ะ ใช่คนนั้น คนนี้หรือเปล่า คนนั้นก็คือนี่เอง เรื่องนี้สำคัญมาก การที่คุณเอาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นครูคุณมาล้อเลียน มาเหยียดสภาพเพศ คนไทยเขามีคำตอบให้ว่ามันไม่สมควร ทั่วโลกเขาก็ดู เขาก็เห็น ตนไม่ต้องพูดอะไร ก็นิ่งอยู่เฉยๆ สวยๆ ก็มีความสุข แต่ฝากเลยว่าการกระทำแบบนี้ สังคมเขาตัดสินเองว่าคุณมีวุฒิภาวะแค่ไหน มีความคิดแค่ไหน ต้องแยกแยะตรงนี้ค่ะ เมื่อถามว่าได้มีโอกาสคุยกับอะไรกับลุงพลหรือเปล่า พี่อุ๊บตอบว่าไม่มีธุระความจำเป็นอะไรที่ต้องคุยกันแล้ว ไม่มีคำอธิบาย หรือคำขอโทษจากเขา ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าที่รู้สึกว่าได้ข้อคิด ได้บทเรียนอะไรหลายๆอย่าง การจะช่วยคนต่อไปนี้เราต้องศึกษาแล้วก็พิจารณาให้ดี อย่างครูชาไทยเป็นคนแรกที่ไปสอนเดินแบบให้เขา บินไปเงินส่วนตัวเลย เรียกว่าบินไปกกอกเหมือนไปบางกะปิมีนบุรี แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่แยกแยะอะไรดำอะไรขาว อันไหนผิดอันไหนถูก ขณะเดียวกันนะคะ หมอปลากล่าวว่าตนเองเห็นคลิปแล้ว เพราะมีคนส่งมาให้ดูจริงๆคลิปนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ตนมองว่าลุงพลกำลังทำตามใจยูทูบเบอร์หรือไม่ ทุกคนรู้ แม้จะไม่เอ่ยชื่อว่าเลียนแบบใคร แม้กระทั่งคลิปที่ป้าแตนมาอธิบาย คืออย่าแก้ตัว แนะนำว่าขอโทษจะดีกว่าที่จะมาแก้ตัว อีกอย่างพี่อุ๊บเขาเป็นคนของสาธารณชน เราอาจจะเลียนแบบได้ แต่สถานการณ์ปัจจุบันก็รู้อยู่ว่าพี่อุ๊บกับลุงพลไม่เหมือนเดิม ซึ่งทุกคนติดตามข่าวก็รู้แล้วว่า ถ้าวันนี้พี่อุ๊บกับลุงพลรักกันแบบวันแรกที่เจอมันล้อเลียนกันได้ หมอปลากล่าวอีกนะคะ ว่าตนบอกพี่อุ๊บอย่าคิดมาก ปล่อยวางเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว อยู่ในวงการนี้มานาน แต่เราก็รู้สึกว่าหัวใจคนมันไม่ใช่เหล็ก มันคือก้อนเนื้อมันมีความรู้สึก มันมีอาการเจ็บปวด เราก็รู้ว่าพี่อุ๊บแกคือเพศที่3จึงอยากจะฝากบอกลุงพลว่าอย่าทำอะไรตามใจยูทูบเบอร์ และฝากถึงยูทูบเบอร์ด้วยว่า อย่าเอาแต่ยอดวิว มันไม่ดีไม่งาม เราต้องแนะนำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ทำให้คนมาทะเลาะกัน นางสมพรหลาโพเปิดเผย ว่าคลิปดังกล่าวเป็นงานบุญวันที่ 26 และ 27 ธันวาคม 63 งานวัดพระธาตุเชิงชุม แต่งตัวเหมือนของโบราณ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองของจังหวัดสกลนคร ก่อนจะเป็นคลิปลุงพลเดินแล้วก็เต้นตามดนตรีอีสาน เมื่อถึงศาลาเห็นลุงพลเต้นและเดินโชว์อยู่ในศาลาเต้นสนุกสนาน เป็นการเต้นระหว่างรอเรือมาถึง อย่างไรก็ตามมีคอมเมนต์ว่าลุงพลล้อเลียนพี่อุ๊บ ตนอยากชี้แจงว่าลุงพลไม่ได้ล้อเลียนในคลิปมีเสียงยูทูบเบอร์ว่าลุงอย่าเดินแบบนี้เดี๋ยวเหมือนใครบางคน ยืนยันว่าคุยแบบสนุกสนานไม่ได้ล้อเลียน ไม่ได้พูดไม่ดีกับพี่อุ๊บ คนจะดีหรือว่ามีคุณค่าไม่ได้ดูที่เพศหรือดูที่วัย อยู่ที่ตัวของคนคนนั้น เรื่องที่พี่อุ๊บโพสต์ว่า น้ำลดตอผุดสำหรับตนมันก็คงจะจริง ถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะแสดงออกมาจากลุงพลหรือว่าพี่อุ๊บก็จะรู้ได้ว่าแต่ละคนเป็นคนอย่างไร พี่อุ๊บอาจจะมองว่าทำไมลุงทำแบบนี้ แต่ในมุมมองของลุงพลมองว่าทำไมพี่อุ๊บคิดแบบนี้ หากดูจนจบคลิปจะรู้ว่าลุงไม่ได้ทำล้อเลียนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ